บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง1ถุงส่งให้แม่ที่หนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิพร้อมโน้ตแม่เคยขายบะหมี่เกี๊ยวแต่วันนี้เป็นวันเกิดเลยอยากให้แม่ได้กินฝีมือที่คล้ายร้านเก่าของตัวเองไม่มีใครบอกว่าบะหมี่1ถุงจะพาคนขี่ไปไกลขนาดนี้แต่ต้นรู้มันคือความคิดถึงที่อยู่ในน้ำซุปและเส้นที่ยังร้อนอยู่ในถุงแอนชายแม่ครับมีคนฝากส่งของขวัญมาให้ครับแม่ยิ้มแปลกใจของขวัญจากใครแอนชายยื่นถุงบะหมี่ให้พร้อมกาดคำสั้นๆสุขสันต์วันเกิดนะครับแม่จากลูกชายที่ยังคิดถึงรสมือแม่ทุกวัน ไม่ใช่เพราะรสชาติแต่เป็นเพราะมันคือรสชาติของความรักที่ข้ามจังหวัดมาไกลเพื่อบอกว่ายังไม่เคยลืมกันเลย มีคนชาวบ้านทักว่าส่งของอีกแล้วเหรอพ่อหนุ่มแอนชายยิ้มก่อนตอบว่าคราวนี้ส่งความทรงจำครับ เสียงเด้งจากมือถือดังขึ้นลูกค้าสั่งบะหมี่อีกถุงไปยังหมู่บ้านใกล้เขื่อนจตุรัสฝากบอกยายว่าหลานยังรักเหมือนเดิม บางเส้นทางอาจจะไกลแต่เมื่อมีใครที่รออยู่มันก็คุ้มค่าทุกกิโลเมตร Ant Delivery หนองบัวแดงสั่งเลยส่งไกล15 กิโล